สวัสดีครับผู้เข้าชมทุกท่านนะครับ ในรายวิชาพัฒนาจิตปัญญา สี่บทแรกที่เราพูดถึงกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของทักษะความสุข นักศึกษาได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆนะครับ เรียนรู้ว่าความสุขนั้นอยู่กับตัวเราเอง เอ่อ ได้ทดสอบวิชาชีพ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องกันนะครับ ในหัวข้อวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็คือเรื่องของอาชีพที่มีความสุข จากที่ทุกคนได้ทำแบบทดสอบความถนัดทางวิชาชีพนะครับ ตามแบบทฤษฎีจอห์นฮอลแลนด์เนี่ย คำตอบที่นักศึกษาได้ทุกคนมันไม่ใช่คำตอบที่เป็นคำตอบตายตัวนะครับ หรือว่าจะเป็นกำหนดว่าตัวเราจะต้องทำอาชีพตามแบบทดสอบ การทำแบบทดสอบนั้นน่ะจะเป็นการช่วยให้นักศึกษาเข้าใจตนเอง ว่าปัจจุบันนักศึกษามีทักษะ มีความชอบ มีความถนัดด้านใดบ้าง ที่ช่วยนำทางนักศึกษาให้เลือก ทำอาชีพที่ตัวเองชอบได้นะครับ สำหรับนักศึกษาทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเรียนไปแล้วทุกคนก็หวังว่าจบการศึกษาแล้วจะได้ทำอาชีพที่เราทำงานแล้วก็จะมีความสุขไปด้วย โดยถ้าหากเราตั้งคำถามว่า มีงานอะไรให้เราทำได้บ้างนะครับ คำตอบมันก็จะเป็นการมองหาเงิน แล้วก็เป็นเรื่องของการนำทักษะความสามารถเราไปแลกค่าจ้าง แต่ถ้าหากเราทดลองถามว่า เอ่อฉันอยากทำงานอะไรนะครับ ก็จะเป็นคำถามที่เริ่มต้นค้นหางานที่เราอยากทำนะครับ คุณค่าภายในงาน แล้วก็เรื่องความสุขเมื่อเราได้ทำงานนั้นนะครับ จากหนังสือเรื่องทักษะความสุขนะครับ ของคุณนิ้วกลมกล่าวอ้างถึงหนังสือของดอกเตอร์ทาเบนชาฮานะครับ ชื่อหนังสือคือ Happier ในหนังสือก็แนะนำเทคนิค การค้นหา งานที่ตนเองจะทำแล้วมีความสุขนะครับ ด้วยอักษรสั้นๆสามตัวคือ เอ็ม พี เอส M เนี่ยหมายถึง meaning นะครับ ภาษาอังกฤษมาจากความว่า meaning ที่แปลว่า งานอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตนเองมีความหมายนะครับ P ย่อมาจาก pressure นะครับ สิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจ แล้วก็ S มาจาก strength นะครับ คืออะไรคือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของคุณ ด้วยคำถามง่ายๆเพียงสามคำนี้นะครับ มันก็ทำให้เรา ถามคำถามว่ามีอะไรที่ทำให้เรา มีคุณค่าบ้างนะครับ เราสนุกกับอะไรบ้าง และมีสิ่งใดที่เราทำได้ดีบ้างนะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นตัวผมเองลองตอบคำถามนะครับ ผมก็จะตอบว่าอะไรที่ให้คุณค่านะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมให้คุณค่ากับการได้ช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็สิ่งที่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ อะไรที่ทำให้เราสนุกนะครับ ผมรู้สึกว่าผมสนุกกับการได้พบปะผู้คนนะครับ การได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การที่จะเป็นผู้ให้นะครับจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะครับ การอ่านหนังสือก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกสนุก แล้วก็ผมชอบการวาดภาพ อะไรที่ผมคิดว่าผมทำได้ดี แน่นอนครับ ผมก็ยังพูดถึงเรื่องการวาดภาพนะครับ ปัจจุบันผมรู้สึกตนเองว่าเราสามารถที่จะประสานงานกับคนอื่นได้นะครับ เมื่อลองคิดดูสิ่งที่เป็นเนี้ยนะครับ ผมแตกต่างจากเมื่อตอนผมอายุ สามสิบ ปี ผมพบว่าการสอนนะครับ การเป็นครูนะครับ แต่ว่าผมจะเป็นครูในรูปแบบที่อยากจะเน้นการแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้เรียนนะครับ สิ่งนี้จะทำให้ผมมีความสุขมากเลยนะครับ แม้คำตอบที่ออกมาจะไม่บอกว่าผมควรทำอาชีพอะไรนะครับ แต่ผมเชื่อว่านักศึกษาเมื่อลองทำตามดูก็จะเริ่มจับทางได้ว่ามีสิ่งใดบ้างที่เราชอบจุดแข็งของเราคืออะไร และคุณค่าของเราเมื่อทำสิ่งเหล่านั้นลงไปแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ลองทำดู ในหนังสือ Happier เล่าว่าเคยมีพยาบาลกลุ่มหนึ่งเมื่อทำงานไปนานๆแล้วก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่ พยาบาลทั้งกลุ่มนั้นก็มาทำแบบทดสอบนะครับ ด้วยตัวอักษร เอ็ม พี เอส นี้เช่นกัน ส่วนที่ได้ออกมาก็คือ พวกเขามีสิ่งที่มีคุณค่าอย่างหนึ่ง และสิ่งที่สนุกเมื่อทำก็คือรอยยิ้ม แปลกไหมครับ เขาเพิ่มรอยยิ้มเข้าไปในภาระงานที่ทุกคนทำเป็นประจำอยู่แล้ว เขาเริ่มทดลองยิ้มให้กับคนไข้ ยิ้มให้กันเอง ยิ้มให้กับการทำงานทั้งวันนะครับ ผลปรากฏว่าทำให้พยาบาลกลุ่มนั้นทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ ใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีคุณค่า แล้วสถานที่ทำงานก็มีความสดใส มีความสุขมากขึ้น ดอกเตอร์ทาเบลซาฮาเสนอว่าแทนที่เราจะคิดว่าเราต้องทนอยู่กับมันให้ได้นะครับ ทำไมเราไม่คิดว่าเราจะอยู่ไม่ได้เลย ถ้าขาดสิ่งเหล่านี้นะครับ ขาดการสร้างคุณค่า ขาดการทำให้มันสนุก หรือว่าขาดการใช้จุดแข็งของเรานะครับ พยาบาลกลุ่มนี้ก็เช่นกันครับ เขาสนุกไปกับการให้รอยยิ้ม คุณค่าที่เขาให้กับผู้คนนะครับ แล้วจุดแข็งของพวกเขาก็คือใบหน้าที่มีความสุข ทำให้สถานที่ทำงานอย่างโรงพยาบาลก็เป็นสถานที่แห่งความสุขขึ้นมาได้เช่นกัน เวลาเราพูดคุยในชั้นเรียนนะครับ นักศึกษาบางรุ่นพอผมถามไปว่าเธอมีทักษะอะไรบ้าง ก็จะเป็นคำพูดที่ใช้คำที่แปลกๆ อย่างเช่นหนูเป็นคนพูดมากค่ะ หนูชอบเจาะแจ๊ะนะครับ หรือไม่ก็เอ่อชี้ไปทางเพื่อนบอกโอ้คนนี้ชอบประจบประแจงครับ คนนี้เอ่ออยู่ไม่สุขเลยนะครับ เป็นลิงเป็นค่างเลย ผมอยากจะให้เรามาปรับเวลาเรามองตนเองนะครับ มองจุดแข็งจุดเด่นของตนเองเนี่ย อย่ามองโดยใช้คำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ในเชิงลบ ลองปรับเป็นในเชิงบวกบ้างนะครับ สำหรับคนที่พูดเยอะนะครับ เราสามารถที่จะมองได้อีกแง่มุมหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่สามารถปฏิสัมพันธ์ หรือพูดคุยกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนได้ งานที่ต้องใช้การสื่อสารอาจจะเหมาะกับเขานะครับสำหรับคนที่บางคนบอกชอบประจบสอพลอ คนกลุ่มนี้ถ้าหากให้มองให้ดีเนี่ยก็จะมีความสามารถนะครับหรือความกล้าที่จะเข้าพบหัวหน้างาน เข้าไปสอบถามรายละเอียดของงานเอ่อ เข้าไปพูดคุยนะครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนการทำงานได้ ส่วนคนที่อยู่ไม่นิ่งนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนที่เก่งในการเรียนรู้นะครับทักษะที่ต้องใช้ร่างกายในการเรียนรู้ในการทำงาน อย่างเช่นการเป็นช่างยนต์นายช่างนะครับหรือการเป็นวิศวกร ก็ต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับไม่อยู่นิ่งอยู่เฉย เห็นไหมครับ การที่เราจะ มีงานทำที่มีความสุขนั้นนะครับมันต้องสอดคล้องกับภายในของเราด้วยตัวตนของเราด้วยที่เราพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน นะครับสิ่งที่เป็นต้นทุนของเรานั้นเนี่ยเราสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้สิ่งที่เรายังขาดเราก็ฝึกฝนได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การเรียน หรือการฝึกฝนในวิทยาลัยแห่งนี้ก็เพื่อเพิ่มทักษะทางวิชาชีพ ส่วนวิชานี้ก็เป็นการเพิ่มทักษะในการใช้ชีวิต นะครับให้ทุกคนมองตนเองนะครับมองจุดแข็งจุดอ่อนของตนเองแล้วก็วิเคราะห์ออกมานะครับก็จะพบงานที่ตนเองอยากทำทำแล้วก็ยังมีความสุขในชีวิตในอนาคตต่อไปด้วยนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ยที่เราพูดคุยกันคงมีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับลองทดสอบสำรวจตนเองและ วิเคราะห์จุดแข็งของตนเองเหล่านี้ออกมานะครับด้วยเทคนิค เอ็ม พี เอส นะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับที่พูดคุยกันขอบคุณครับ